สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านและแฟนคลับ All Star เจ็ดหกสี่ ทุกคนนะครับ วิเคราะห์บอลประจำวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กับผม All Star เจ็ดหกสี่ นะครับ ผมจะให้คู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างอาร์เซนอลพบกับไบรตันนะครับค่ำคืนนี้นะครับเวลา สี่ทุ่มสามสิบนาทีนะครับ ราคาบอลที่ออกมานะครับ อาร์เซนอลต่อครึ่งควบนะครับแข่งขันที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม มาพูดถึงความพร้อมก่อนเกมนะครับ อาร์เซนอลอันดับที่สองเก็บได้ แปดสิบเอ็ด ลงเล่น สามสิบห้า ชนะ ยี่สิบห้า เสมอ หก แพ้ สี่ ได้ แปดสิบสาม ลูก เสีย สามสิบเก้า ลูก หลังจากอาร์เซนอลพลาดท่าแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สี่ ประตูต่อหนึ่งนะครับ ก็กลับมากู้หน้านะครับ ชนะเชลซี สาม ประตูต่อหนึ่ง และต่อมานิวคาสเซิลนะครับอีก สอง ประตูต่อศูนย์ ทางด้านไบรตันอันดับที่แปดเก็บมาได้ ห้าสิบห้า ลงเล่น สามสิบสาม ชนะ สิบ เสมอ เจ็ด แพ้ สิบ ได้ หกสิบสาม ได้ หกสิบสาม เสีย สิบห้า ลูก คาบเกี่ยวปลายเดือนเมษายนถึงพฤษภานะครับ เอาชนะวูฟแฮมตันนะครับ หก ประตูต่อศูนย์ แมนยู หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับ แต่พอเกมล่าสุดนะครับแต่เกมล่าสุดนะครับมาเจอทีมหนีตายอย่างเอเวอร์ตัน กลับแพ้ไป ห้า ประตูต่อหนึ่งนะครับ ทัศนบอลค่ำคืนนี้นะครับ อาร์เซนอลนอนมาแน่นอนนะครับ เพราะเขากำลังต้องการสามแต้มนะครับเพื่อเพื่อลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับ หวังให้แมนซิตี้นะครับพลาดท่าซึ่งสองเกมหลังสุดนะครับในลีกสามารถกำชัยได้รวดและซัดรวมกันทั้งสิ้นห้าประตูนะครับ ยิงได้บูในรังนะครับโอ้โหนอนมาแน่นอนครับนอนค่ำคืนนี้ราคาบอลที่ออกมานะครับอาร์เซนอลต่อครึ่งควบลูกมองว่าราคาน้ำนะครับ ตั้งมานะครับพอดีนะครับเพราะขุมกำลังของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับยังพังประตูได้ต่อเนื่องนะครับและก็รักษาระยะที่สองไว้ได้นะครับช่วงสองเกมหลังนะครับเดินหน้าดังนั้นนะครับเกมค่ำคืนนี้นะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเดินหน้าเต็มกำลังแน่นอนนะครับกินเต็มหวานเจี๊ยบแน่นอนนะครับ ก่อนจะจากกันค่ำคืนนี้นะครับ ผม All Star เจ็ดหกสี่ นะครับขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับฝาก subscribe ไว้ด้วยฝากติดกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนเวลาผมลงคลิปนะครับ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับมีกันอยู่หลายเซียนมากเลยนะครับตัวแต่งๆทั้งนั้นนะครับ แอดมาได้นะครับ บี เอ แอล แอล เจ็ดหกสี่ นะครับ หรือที่ลิงก์ปลอดภัยที่ปักหมุดนะครับ เดิมพันขั้นต่ำสิบบาทนะครับน้ำสี่ตังสเต็ปขั้นต่ำสองคู่สูงสุดสิบสองคู่นะครับ แอดมินตอบช้าลูกค้ารับห้าร้อยนะครับ ลุ้นรับเสื้อฟรีทุกอาทิตย์นะครับครบห้าร้อยแจ้งแอดมินรับเสื้อได้เลยนะครับ เราแอดมินคอย support ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรานะครับ นำเล่นบอลทั้งวันนะครับในครอบครัว รวมถึงกิจกรรมนะครับจัดทุกวันนะครับในครอบครัว ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ